สวัสดีเพื่อนมนุษย์มด วันนี้ค่ะเราจะพาทุกคนมาทำของกินเล่นกัน แต่เราไม่รู้มันจะสำเร็จไหมนะ เราจะทดลองไปพร้อมๆกันค่ะ หลังจากไหว้ตรุษจีนมา เราก็จะมาเจอสิ่งนี้ที่
มากินกี้วะ
หลายคนไม่ค่อยจะกินกัน มันก็คือขนมเข่งนั่นเองนะคะ ทุกครั้งเลยมันจะเป็นสิ่งที่เหลืออยู่ แล้วพ่อแม่เราก็จะเอาบางทีก็เอาไปตากแห้งไปทอดไปอะไรอย่างเงี้ย แต่เราอะมีความรู้สึกว่า texture มันอะคล้ายๆกับอืมข้าวปุงา หนึ่งนะ ข้าวปุงาที่ภาคเหนือเขาไปทำกินกันสองก็คือ โมจิ ที่เขาไปย่างอะค่ะ เดี๋ยวเราจะมาลองดูนะคะว่าถ้าย่างออกมาแล้วมันจะเหมือนกันหรือเปล่าเดี๋ยวไปดูกันเลย สวัสดีค่ะเพื่อนๆ มีลิงมาเกาะด้วยคนหนึ่งค่ะ เป็นมนุษย์หลานนะคะ ชื่ออะไรคะ
หนาว
เอ้ยดังๆเต้
เป็นหนาว
เฮ้ยต้นหนาว วุ่นมากเลยค่ะ วันนี้แม่เขาไม่อยู่นะคะ เดี๋ยวเราจะทำอะไรกันคะ มนุษย์หลาน
ตามอัน
ทำ
หนู
อาหาร
อันหนาว
เดี๋ยวดูกันนะคะ
สีแดง
มาเริ่มแรกเลยค่ะ นี่ค่ะ ขนมเข่ง
อันหนูเก่ง
ค่ะ ขนมเข่ง แกะก่อนนะคะ แล้วก็แกะพลาสติกออกเฮ้ย
เฮ้ ยเหลือได้ตัดแล้ว
เฮ้ย อะไรก็ไม่รู้ เฮ้ย อย่าไปเล่นนะ เอา
นิ่มอ่ะ
พอแกะมาแล้วมันติดไอเนี่ยค่ะ
มันนิ่มอ่ะ มันนิ่มอ่ะ
มันมันติดพลาสติกหมดเลยอ่ะ
นิ่มอ่ะ มันนิ่มแบบ
เราก็ต้องค่อยๆแกะออกมานะคะ
มันนิ่มอ่ะมากเลย
อะไรนะ มัน มันเป็นยังไงนะ มันนิ่ม
มันนิ่ม
มันนิ่ม เขาบอกว่าเขาขอชิมหน่อยสิ อ่ะ ลองชิม เป็นไงคะรสชาติ เอ้ย ยังไม่ได้กินเลยอ่ะ เป็นไง อร่อยไหมไหนลองกินดิ ก็ลองกิน อืม ก็อร่อยนะ อืม นุ่มๆ เออ กินเปล่าๆก็อร่อยอยู่แล้วนะ มีคนออกไปขายทิ้งหน้าบ้าน <laughs>
โอ้โหย ร้อนมากเลยจริง โอ้ยไม่จะร้อน
อืม
โอ้ยนิ่มมากเลยนะป้าพุธ
อืม ลองใส่
อ่าร้อนนี่มันร้อนหน่อย ร้อนนี่มันร้อน
นี่
นี่ อันนี้แต่จะเหลือที่ต้องตาม อันนี้นะนี่ แต่จะเอามาแม่
อืม
ไหนเอาต้องมัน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  นี่ใส่ไปเลย ใส่ก้อนนะผัดไทยเยอะนะ
ไม่ใส่เยอะเหรอ
ได้ แต่ใส่ในนี้ด้วย แต่ก็ไม่เอาเป็ดด้านตอน แต่ก็ไม่เอาจะเล่นเป็ดด้านตอน เอาลูกอันนี้กัน ร้อนไหนอ่ะ เหมือนจะร้อนแล้วนะ เทได้ไหม
เดี๋ยวดิ
อ่า
เราลองก่อนลองก่อน
โอเคร้อน อืม
ร้อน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 อย่านะ
เอาของพ่อดูได้ไหม
อืม
หนูจะเอานี่หรือว่าแม่
อะไรแม่อะไรไม่ใช่แม่ป้า
หนูจะเอาอันนี้หน้านี่เนี่ย กุ้งเนี่ย
ไม่เอาไม่เอาเอาใส่ไปใส่ไปร้อนนะ
อืม
เออ
อืม
ร้อนนะ
น้ำไม่ดีๆนะ
นี่
ตัวนี้มันร้อนเปล่าอ่ะ
ร้อน
ร้อนมากเลยเหรอ อ่ะเดี๋ยวตำเสร็จแล้วเดี๋ยววาง
เฮ้ยอย่า ร้อน
ร้อนเหรอ ไม่ร้อนอ่ะ ไม่ได้ร้อนเลย
อ๋อ
โอเคมันลูกหมูแหละ หมูเลือดหมูแหละ หมูหมูแหละ
ว้า
ได้หมูแล้วแหละ
ว
แล้วต่อไปก็นึง อ่ะ จะเดินไปให้ดูด้วย โอ้ยเว้ย
เฮ้ย
เฮ้ย สี
เฮ้ยเหมือนจะประสบความสำเร็จเลยอะต้นหนา
ไหน
ว
โอ้โหมันเฮ้ยมันได้แล้วอ่ะ
เออมันเน่าแล้วแล้วมันก็น่ากินอยู่เด้อ
เฮ้ยทำไมมันเหมือนเนี่ยเนี่ยเลี่ยเลี่ย
เออเอออยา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 
หมูก็หมด เราเราอ่ะเมื่อกี้นะหนูตาตาไหมเราอ่ะ โอ้โหมาแล้วมัน ไม่เอาน้ำมา ดูที่ไปเอาน้ำไปที่
ไม่เขาไปเอาแก้วมาแต่เขาไม่ได้ไปเอาน้ำป้า
น้ำไปที่
เฮ้ย เฮ้ยเหมือนจะใช่เลยอะเหมือนจะเป็นขนมโมจิ
น้ำไปที่อ่ะ
ให้กินคำเดียว
ฮะดูดิ
อะไรอ่ะ
แบบเป็นเหมือนแบบขนมโมจิแบบว่า
อืม
โมจิไอ้นั่นไง
รสชาติมันเป็นยังไงอ่ะ
เอ้ยอย่าโดนกล้องดีว่าต้นหนาวโคตรวุ่นเลย
ฮะ รสชาติเป็นไงอ่ะ
มันก็จะหวานหวานเหมือนแป้งขนมเทียน
หนูไม่เคยกิน
ไม่เคยกินใช่ไหม ทำไมเด็กๆอ่ะ ป้าต้องเคยกินป้ามดอ่ะ
เงียบเลย
เฮ้ย ป้ามดตอนเด็กๆป้ามดเคยกินใช่ปะ
อือฮึ
ป้ามด หนูมีแว่นดำน้ำ ป้ามดหนูมีแว่นดำน้ำ
อย่าวุ่นกำลังถ่ายทอดวิดีโออยู่
โอ้ย ไม่ ก็ใช่ไหม
เป๊ปซี่ไหม
มีน้ำตาลไม่กินหรอก
โอ้โหน้ำตาลเลย น้ำตาลไม่ไม่ทานกินแต่หนูด้วยไหมป้ามด
ไม่ต้องมันร้อน
ร้อนร้อน
อย่าวุ่น
ไม่ต้องช่วยเลยวุ่น
อ๋อ ไม่ร้อนหรอก
ร้อน
ไม่ร้อน
แล้วอันนี้แล้วอันนี้มันร้อนปะ
ร้อน กำลังปิ้งอยู่ทั้งสองอันเลย
อันนี้ลองตัดดูมร้อนไหม แต่เชื่อ
กระทะนี้มันเยอะไปต้องแบ่ง
อืมอืมอืม
อะไรอะไร กระซิบทำไม
อะไรแบบนี้ กินอันนี้ไป ฮะ
โวยวายเสียงดัง
เอาไปซื้อมา
เปล่า ตรุษจีนไง
กินอันนี้ไป
ชา
เฮ้ย
ชาไปซื้อ
อ๋อ
กิน
มา
ชาไปซื้อมาจากเซ็นทรัล
อันนี้ไป ฮะ
วันเนี้ยนะ
เมื่อวานไปเซ็นทรัลมา
เอาแต่ดีอันนี้ ไอ้ นี่อันนี้ไปฮะ
อะไรโวยวายอะไรต้นหนาวเอ้ย เมฆไม่เปิดแอร์
เปิดแล้วน้ำอย่ามาเดี๋ยวไปดูบ้างมาทำไปดูบ้างมาทำดูเต่าเหรอ
ไม่
ไปเอาให้ เอากิน ทำเดียวนะครั้งสุดท้ายนะมันกินเยอะแล้วป้ามดเนี่ย
เออ น้องเมฆป้าขอยืมที่ชาร์จแบตโทรศัพท์หน่อยสิ ดึงออกมาให้ป้าที
ไม่มี
ไอ้นั้นไงไอ้สีขาวว่าที่เมฆชาร์จอยู่ยัง
อ้าวต้มยำยังไม่ได้เหรอ
ใช้อยู่
อ้าวยางมันไม่รู้เปล่ามด
ก็หนูบอกนะคำแล้วอะแม่บอก
คำลืมเปล่า
เออแม่บอกยังทีดิ
อ้าว
เอาวางไว้ดิ
เนี่ยเนี่ยเอาให้ป้ามด
อะไร
ลืมหรือเปล่านกยางไม่รู้เรื่องหรอกมั้ง
ไม่เอาหัวชาร์จอันนั้นอะ
พี่จะดูเต่าอ่ะ
ไอ้มดสั่งส้มตำ
พี่จะดูเต่าอ่ะ
หัวชาน้องเมฆอ่ะ
ไม่ย่าสั่งให้ย่าบอกว่าเอาก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยวแล้วก็
อ่ะน้องเมฆมาลองกินกันเร็ว
เฮ้ยไม่ต้องกินแล้วเว้ยหนาว ไม่ให้
อยากกิน
คำสุดท้ายเมื่อคำสุดท้ายเมื่อกี้
อยากกิน อยากกินนะ
มึงมึงมันจะมากินอ่ะแป๊บแป๊บซี่
ก็แบ่งน้องหน่อย
คำสุดท้าย
อยากกินอีก
ไม่ให้
อยากกิน พี่อยากกิน อยากกิน
ก็บอกแล้วว่าไม่ให้
น่าจะได้แล้วนะคะ
หนูอยากกินอยากกินอยากกิน
เดี๋ยวดูนะ อุ้ย
อยากกิน
โอ้ โอ้ยติดกันอ่ะ มันหนาวด้วย เดี๋ยวดูนะ
หนูช่วย
อือ อืม
โอ้โห ไม่อยากกิน
อืม
ป้ามดไม่ให้มันกินแล้วนะ
แบ่งให้มันหน่อย
มันกินไปเยอะเลยป้ามด
เออ เดี๋ยวปวดท้อง
หนูจะกิน
อย่ามาเล่น
หนูจะกินอ่ะ ไม่อยากกิน นะอยากกิน นะอยากกิน
อืม อืม อร่อย อืม อืม
วาง
อร่อยมาก อืม อร่อยมากเลย น้ำหนักลองไหม
ไม่
อืม อืม
อยู่แฮ ที่ที่ไป
เนี่ย
ฮะ
เอ๊ะ
โอ้โหที่แบบ ที่แบบ
อืม
ไม่กิน
ลองชิมแบบปลายไม้อ่ะ อืม
อุ้ย
อืม อร่อยมากเลยอ่ะ
หนูลองกินแล้วมัน
อืม
มัน มันไอ้นี่อ่ะ
หอม
อะไร มันร้อนอ่ะมันร้อนในลิ้นอ่ะ
อ่า อืม อร่อย
อืม
อืม
จะกินเสร็จดิดาน
อืม
จะกินเสร็จดิดานเอามา
อืมอืมอืม อืมอืม อืม
เอาต้มมา
อืม
เอาต้มมา
อย่าวุ่นตี
หนูจะเอาต้ม
แล้วว่า
โอ้โหเหมือนเหมือนเหมือนเต้าอิ่มเลย เหมือนข้าวมันเลย
อืม
เหมือนข้าวมันเลยป้ามด ป้ามดเหมือนเต้ามันเลย
อะไรนะ
ร้อนไหม
อืม
ร้อน
อร่อยมาก
ป้ามดป้ามดจะมา
อืม
เอามา
อืมเดี๋ยวก่อนดิ <laughs> วุ่นอ่ะ ไปร้อน อืมลองกิน
อ่ะกิน
เปล่าๆก่อน
โอ๊ย ร้อน
อืม อืม
กดเลย ตอนน่ะเราไม่กินอ่ะหนูกดเลย
อืม
เลยดี เลย ดี
โอ้ย
กินไป
อืมลองกินหนึ่งคำ
หนูจะเอา
อืม
เอา
ใช้ได้ เยี่ยม อืม น้องเก๊น้องแม่ น้องแม่มาลองเลย เร็วอร่อยมาก
ไม่
ลองหนึ่งคำ
ไม่เอา
รสชาติเหมือนข้าวเกรียบว่าวอะ
ไม่
ข้าวเกรียบว่าวแต่เป็นแบบนุ่มๆอะ อืมให้ยายางลองชิม
ยัง เอาซุกี้
คิวยาวเลยว่ะเมฆแต่แต่ถ้าว่างทำให้เลยนะ
ถ้าหนังไม่ไม่ต้องเล่นเดี๋ยวเดี๋ยวได้
เดี๋ยวนะห้าอย่างอะทำอยู่ห้าอย่างอะ
เดี๋ยวได้ดา
อายางอายางวางที่
เดี๋ยวเดี๋ยวได้ดาต้องเอาตรงนั้น
อายางไม่ใช่อายางลองกิน
เอาขนมเข่งใช่ไหมร้อนป่ะร้อนป่ะ
ย่าง นี่ถือตะเกียบไปเลย
อ่ะไปไปดิ
โอเคเอาไปเลย
อืมอืม
อายางอร่อยมากเลยอะ
เอาซุกี้ไม่ใส่ผักนะ
ไม่ได้หรอก
รวมทะเลด้วยนะ
อืม
ไปลองทำกันดูนะ
เว้